นี่เลยครับสวย อือ สวยโดนนี่แน่ เฮ้ยลุงลุงแม่งกระจอกเกินอืออืออย่าแฟง เอาดิเอาดิ โยวัสดีรุ่นอเมริกาดีรุ่นดูไบดีรุ่นชาวไทยกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมฟัน <laughs> ฟันแหละ One Piece Fighting Path นะวันนี้เราจะมาเล่นจากตัวเรลี่นะท่านผู้ชมนะที่พี่สุ่มมาได้นะครับท่านผู้ชมโกตีโกตึงอ่ะคนดูมาว่ะอันนี้ก็มีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะท่านผู้ชมนะมาเว้ยมาเว้ยไป come on baby let's go ลุยเลยครับคนดูไม่ได้เล่นนานแล้วบ้ากาบ้ากาเอ้ยเอ้ยเราจะเอาเรลี่ลงนะเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วกู เอาตัวพิษมาเอาเป็นคาตาคุริมา <laughs> เฮ้ยแต่คาตาคุริลงแรงโหดนะคนดูผมบอกเลยเดี๋ยวพี่จะโชว์สเต็ปให้ดูนะครับน้องๆนะใครที่บอกว่าพี่โครกไม่โหดไม่ตรึงไม่อันตรายรอดูแล้วกันบับ เรียบร้อย อื้อรีบจบเกมครับสวยเอื้อ บากะ นี่เนี่ยครับสวย นี่เนี่ยครับสวยยิง ปักปักปัก ซีพีนายอย่างนั้นเหรอแกน่ะ ซีพีนายอย่างนั้นเหรอแกน่ะ บากะบากะ แหวงสวย สวยตบปังปัง ปัง อื้อกำปั้น อื้อ อื้อเป็นไงล่ะแลกได้แลกได้แลก ปิ้วปิ้วปิ้ว ปั๊บ โชลี่กัน นี่นี่เฮ้ยไอ้นี่แม่งเหลี่ยมจัดเลยมึงเหลี่ยมจัดเลยเนี่ย นี่นี่นี่เอาดิเรียบร้อยครับ อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะเราคาตาคุริลงแรงนะพี่บอกเลยโหดจัดนะคนดูนะ นี่เลยครับเรียบร้อย นามิอย่างนั้นเหรอ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile เนี่ยนะครับประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวย ยิง มาดิมาดิโอ้ยอื้ออ้ว บ้ากะ นี่เลยครับเอื้อ นี่แทงโอ้ อือ นามิแก ตบแมวขโมยนี่หุยหลบได้เฉยเอา อือ ไหวอือ ว้า เฮ้ย นี่ จับเวียง ตึงจัดตึงจัด อือ โคตรึง มาว่ามาว่า รอบนี้โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ ปักปัก ปัก ต่อยครับสวยอื้ออื้อ อื้อ เอาเว้ยเอาเว้ยเคิร์ตรึง นี่ ยิงกระแทกสวย อุ้ยวืดว่ะคนดู เออ เอาดิเอาดิ แวม นี่ มูซันอย่างนั้นเหรอไม่ใช่มูซัน อะไรนะคูซันนี่เรียบร้อยครับคนดูตรุยเย่ดิครับ อืมก็จะมาเล่นอ่านี่ซะหน่อยนะลุงเรลี่ซะหน่อยนะเนี่ย โถ่เอ้ย ลุงเรลี่ไม่ได้โชว์ของอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเอาลุงเรลี่ลงก่อนนะครับคนดูนะ มาว่ามาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับตัวก่อน ต้องสลับนะฮะท่านผู้ชมนะเออผมจะเอาลุงเรลี่มาลงนะครับ นี่ตรงตัวนี้ ไอ้ skill นี้ผมไม่ชัวร์มัน skill อะไรวะกินเหล้าแกเนี่ย ผมไม่รู้ว่าโหดขนาดไหน skill กินเหล้าแกนะไปลุย ตุ่มจะจะตุ่มจะจะตุ่มจะจะจะตุ่มจะจะตุ่มจะจะจะตุ่มจะจะตุ่มจะจะตุ่มตุ่มจะจะตุ่มจะจะมาดิมาดิ โอ้โหเจอตัวตึงซะด้วยบราแกบราแก เอาดิเอาดิ เฮ้ยอุ้ยหืม สวย นี่นี่ครับสวย อุ้ย นี่นี่ครับเอาดิ ทำไมหรอ ปูงปูงปูง เฮ้ยโอ้โห ฮะ ซับไม่ทันได้ไงวะ อือหืออือหือ โอ้โห แก เฮ้ย โอ้โหโหอาคาอินุแม่งโหดจัดเลยนะเนี่ยอือหือคอมโบรัวๆครับ เอาเว้ยเว้ย เรียบร้อย เนี่ยไม่โดนอีกเนี่ยคนดู โอ้โหลุงเรลี่แม่งกระจอกจัด นี่เลยครับสวย เออ สวยโดนนี่แน่ เฮ้ยลุงลุงแม่งกระจอกเกินอืออืออย่าแฟง เอาดิเอาดิ นี่นี่ครับเรียบร้อยอ้าว งงนะ เฮ้ย อะไรอ่ะเขาไม่เอาคนดูแม่งกระหลวดจังวะ เคาน์เตอร์น่าจะโดนนะนี่เมื่อกี้ทำไมไม่โดนวะ นี่ดิสวย ปัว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  เออ เข้ามาดูโซดา โอ้ แม่งมุดเลยว่ะเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับสวย โดน อะไรหรอ เฮ้ย อิซึเคโดวือเดโวอุ้ย อาชูฮาจุยเจเรียบร้อย ดีนะทีบคืนก่อน มา นี่เลยครับสวย อือโดนโคตรใช่ใน อือ สวยชุดใหญ่ให้แกหน่อยดู โซโลไอ้ลูกศิษย์เกรียน ว้า นี่นี่ครับเรียบร้อยสวนอีกรอบนึงอุ้ย อือ อุนุยิรี อือเอาดิ ก็ได้เปิดอยู่ก็ได้เปิดอยู่ นี่ฮะ มันเป็นเคาน์เตอร์แล้วนี่เมื่อกี้นี่ทำไมมันเคาน์เตอร์ไม่ได้วะงงเลย อ๋อ สวยโอ้ นี่นี่ครับสวย โอ้ บากะ อือ นี่ครับโดนไหมล่ะน่ะ นี่นี่ครับเรียบร้อย เฮ้ย โดนได้ไงวะ เอ้ย นี่เนี่ยหนีไม่ได้ละ โดน หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Edge Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop แตก <laughs> ร่วงเลยครับร่วงเลย บรากาบรากา เอออุ้ย ทุบก่อนปัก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  เออ สวย ชาร์จก่อน เฮ้ยไม่งรอจังหวะนี่นี่หว่า เออ เรียบร้อยเลย เฮ้ยเอาลุงแรลลี่มันทำไมวะลุงแรลลี่ไม่ไม่โหดเลยอะคนดูทำไมเป็นเงี้ยนะ อู้อะไรวะ ไป let's go ดาวเกือบหายคนดู ลุยตรอไม่รอแล้วนะ ไปเด้ไปเด้ Let's go let's go นี่ สวย เรียบร้อยครับ โอ้แค่เดินแค่เดินชนมันก็ติดได้เลยเหรอวะ skill นี่ ถือว่าใช้ได้นะคนดูนะ เออ สับเลยแต่ลุงแกสับช้าไปหน่อยนะคนดูนะ เออ เอาว่าเอาว่าตึงจัด อืมเรียบร้อยเรียบร้อย โดน เออ เอาเว้ยเว้ย เนี่ยเรากดเคาน์เตอร์ได้เลยนะคนดูเนี่ย ตรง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  ว้า เออ เกือบไปแล้วคนดูมัวแต่แอค <laughs> มัวแต่แอคซะหน่อย แหวง นี่ สวย ชวง ฮาคิโนตึง โอ้สับไวจัดอะ อือโอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอาว่ะ อือ เฮ้ นี่เนี่ยครับ สวยโหตึง อือ เอาว่ะเอาว่ะ นี่เนี่ย มาดิมาดิ ทวง อืม นี่นะครับสวย วู้ฮู้ตึงจัด <laughs> ลุงเรลี่ก็ระพิวเหมือนกันนะเนี่ย โถงอ้าว โถ่เอ้ย นี่ นี่เอาดิ เออ เอาเว้ย เอาดิเรียบร้อยครับเคาน์เตอร์ จับ บีบ เออนี่ เออ วัตชิวาดิซิริ พังนี่ครับเอาไปดิโหจะจัดจะจัด นี่เนี่ย เออ ฮาคิโนตรึง รอโอเด้งมานะถ้า ถ้าโอเด้งมานี่โหจะจัดเลยนะผมว่าจะจัดอีกตัวนึงโอเด้ง สมุไรสายตรึง <laughs> เอาว่าเอาว่าตึงจัดตึงจัด ได้อยู่ได้อยู่คนดู ดาวขึ้นไหมสวยครับ up rank up rank เย้ come on baby โอ้ ดูก่อนนะว่า ภารกิจผมถึงไหนโอเค เล่นภารกิจเสริมสักหน่อยนะนี่ ไปลุย Let's go. มาดิครับ เออฟาดหนึ่งทีเรียบร้อยครับคนดู โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับใต้คลิปเด้อไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะกอนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย